บันทึกจากกล้อง GoPro 7 นะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่น้ำตกแม่กำปองกันนะครับ เดี๋ยวจะ เอาภาพมาให้เพื่อนๆดู เขาบอกว่าชั้น 1 ชั้น 2 เนี่ย 50 เมตร แต่ว่าถ้าจะขึ้น ไปอีกนะ มันจะต้องไต่บันไดตรงไหนเอ่ย บันไดอยู่ทางด้านซ้ายมือ ชั้นนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นบนเลย นี่คือชั้น 1นะครับผม แต่ถ้าขึ้นชั้น 2 จะต้องต่อไปทางโน้นนะ จะมีบันไดเดินไปให้ น่าจะสูงอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายตรงน้ำตกให้ดูดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น 2เนาะ ก็จะมีความสวยอีก ระดับหนึ่งเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปทางโน้นนะ มันจะมีบันได ตรงนี้สวยงามมากๆเพื่อนๆ โอ้ มุมที่สวยที่สุดน่าจะอยู่ข้างบน ถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อน โอ้ นั่นนะครับ จะย้อนขึ้นไปสูงมากเลย สวยงามมาก เหมารถขึ้นมานะครับ ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะเหมา1 คัน 500 บาท นะครับ ถ้ารถเก๋ง โหลดเตี้ยไม่แนะนำนะ เครื่องขึ้นได้ไม่มีปัญหาถึงแม้จะทางชัน แต่ว่า สงสารรถ มุมนี้สวยงามมาก ขึ้นไป น่าจะได้ชัดหนึ่ง เดี๋ยวลองไปถ่ายให้ดูเนาะ ขาสั่นเลยล่ะ ไม่ได้กลัวความสูงนะ แต่ โคตรเหนื่อย ให้มันไปได้อีกอะ ลองดูสิ สุดที่ไหน เฮ้ย ไปได้อีกอ่ะ ดูท้องรอยแล้วไม่มีคนขึ้นนะเนาะ ดิน เปียกไม่มีคนเหยียบเลย อ๋อ ต่อได้อีกครับ ต่อได้อีกเพื่อนๆ ไปให้สุด คงยอมแค่ชั้นนี้แล้วว่ะ เก็บแรงไว้ขาลงหน่อย น่าจะถึงตาน้ำปะล่ะ ขอเดินไปดูหน่อย ไปต่อได้ไหม ต้นไม้มันล้มฝาง ต้นไม้ใหญ่เนาะ แต่ว่า อ๋อไม่มีอะไร มันเป็นตาน้ำมาละ ไม่อยากจะมุดเข้าไปนะคือ เราติดกล้องอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นว่า เกือบสุดก็แล้วกันแค่ตรงนี้ โน่น ให้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วกันเนาะ กลับ คือถ้าไม่ห่วง คนที่รออยู่ข้างล่างก็จะ ไปต่อแล้วนะ แต่ว่า ไม่ไหว ลงเหอะ หอบเลยล่ะ นี่เพื่อนๆมันสูงมาก ถ้าดูจากตรงนี้นะ นี่คือทางลงอันสูงชันของเรา โอเคเดี๋ยวเจอกัน